เซต I&D ประกอบไปด้วย 1. Artery Clamp 2. Forceps 3. ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง 4. สำลีแห้ง 5. ก๊อซ 4x4 และอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่ม 1. ก๊อซ drain 2. เข็มเบอร์ 18 และเบอร์ 24 3. Povidone solution 4. 0.9 Normal saline 5. ใบมีดเบอร์ 11 6. Syringe 5 หรือ 10 cc ขึ้นอยู่กับขนาดของฝี 7. Curette 8. ถุงมือ sterile 9. 1% lidocaine without adrenaline พร้อมสำลีแอลกอฮอล์ 10. พลาสเตอร์ปิดแผล สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มิชชั่น ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยนานาชาติเอเชียแปซิฟิก แหล่งฝึกโรงพยาบาลพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วันนี้จะมาสาธิตการผ่าฝี หรือการทำ I&D Incision and Drainage คือการกรีดเปิดปากแผลเพื่อระบายหนอง ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. แนะนำตัวกับผู้ป่วย 2. แจ้งวัตถุประสงค์ให้ผู้ป่วยทราบ เพื่อจะผ่าตัดเปิดปากแผลหรือฝีระบายหนองออก และลดอาการปวด ลดอาการอักเสบ 3. ขั้นเตรียม 1. ก่อนทำ I&D เราจะประเมินก่อนว่าฝีสุกหรือกลัดหนองหรือไม่ ฝีที่สุกแล้วจะสังเกตตรงกลางตุ่มจะมีลักษณะเป็นสีขาวขึ้นและนุ่ม 2. ฝีที่ยังไม่สุกจะมีลักษณะเป็นตุ่มแดงและแข็ง กรณีที่ฝียังไม่สุกไม่มีหนอง เราจะไม่ทำ I&D 3. ประเมินฝี หากฝีแตกแล้วมีหนองซึมออกมารอบๆแผลจำนวนมาก และควรสังเกตผู้ป่วยบางราย ใช้ยาสมุนไพรทามาจากบ้าน อธิบายให้ผู้ป่วยทราบว่าเราต้องทำความสะอาดบาดแผล สวมถุงมือ disposable สครับแผลด้วย Hibiscrub ล้างด้วย normal saline จนแผลสะอาด ซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดหรือก๊อซ 4. ล้างมือก่อนจัดเตรียมอุปกรณ์ 5. ขั้นตอนและวิธีการทำ เปิดเซต sterile ด้วยหลัก sterile technique ใช้ Transfer Forceps หยิบจับอุปกรณ์ในเซต sterile เพื่อให้ง่ายต่อการเติมน้ำยา เติมเข็มเบอร์ 18 และเบอร์ 24 ลงไปในเซต sterile ใบมีดเบอร์ 11 syringe 5 ซีซี เทน้ำยา Povidone solution เทน้ำยา 0.9% Normal saline ก๊อซ drain ใส่ถุงมือ sterile หนึ่งข้าง ข้างที่เราถนัด จับ syringe สวมปลอกเข็มเบอร์ 18 เพื่อเตรียมดอยาชา ใช้มือข้างที่ไม่ได้สวมถุงมือหยิบขวดยาชาดอยาชา ปริมาณของการใช้ยาชาจะขึ้นอยู่กับขนาดของฝี ทำความสะอาดบริเวณที่จะผ่าด้วย Povidone solution สวมถุงมืออีกหนึ่งข้าง ทำความสะอาดบริเวณที่จะผ่าฝีด้วย Povidone solution หยิบผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางปูบริเวณที่จะผ่าฝี เปลี่ยนหัวเข็มจากเข็มเบอร์ 18 เป็นเข็มเบอร์ 24 เพื่อเตรียมฉีดยาชา ฉีดยาชารอบๆบริเวณที่เราจะผ่าฝี ก่อนดันยาชาเราจะทดสอบดึงไซริงออกมาดูว่ามีเลือดออกมาด้วยหรือไม่ ก่อนดันยา ทดสอบความชาบริเวณฝีที่ฉีดยาชา
เจ็บอยู่ไหมคะ
ไม่เจ็บแล้วครับ
อืม ไม่เจ็บแล้วนะคะ
ไม่เจ็บแล้ว
เมื่อชาแล้วจึงลงมีดกรีด โดยลงมีดตรงตำแหน่งที่นุ่มและผิวบางที่สุด กรีดจากด้านล่างขึ้นด้านบน ระบายหนองออกให้ได้มากที่สุด ใช้ Artery Clamp ถ่างขยายบริเวณปากแผล หรือในบางกรณีอาจใช้คิวเรตขูดเบาๆ บันทึกจำนวนหนองที่ออกมาปริมาณกี่ซีซี ใช้ 0.9% Normal Saline irrigate ในโพรงหนองที่เราระบายออกจนสะอาด เมื่อ irrigate จนสะอาดแล้ว ใช้ก๊อซ drain ชุบ Povidone solution ใส่เข้าไปในโพรงที่ระบายเอาหนองออก แล้วคาไว้ที่ปากแผลเพื่อป้องกันไม่ให้ปากแผลปิด ปิดแผลด้วย sterile gauze 4x4 หรือขึ้นอยู่กับขนาดของฝี จัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แยกถังขยะติดเชื้อ ขยะทั่วไป ขยะมีคมติดเชื้อ และไม่ติดเชื้อ แนะนำการทำแผล ทำแผลวันละ1ครั้ง ห้ามแผลโดนน้ำ หากมีอาการปวดบวมแดงร้อน และมีไข้ให้มาพบแพทย์ รับประทานยาตามคำสั่งของแพทย์และทานติดต่อกันจนหมด